สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับวันนี้ก็กลับมาเจออีกแล้ววันนี้วันที่ 1 กันยายนแล้วว้าววันนี้วันที่ 1 เป็นวันศุกร์นะฮะก็ แป๊บๆเดือน 9 แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไลฟ์นี้เราจะพาไปรับชมกันดีกว่าว่ารถเนี่ย CX-5 Diesel ที่แก้ไขน้ำดันจาก V9 Race Shop ไปเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างอ่ะไปดูกันเลยคันนี้เป็นรถของคุณวระนะครับถ้าเกิดพอจำกันได้นะครับตอนนั้นเนี่ยมีอาการน้ำดัน แล้วก็ อยู่ในช่วงที่ตอนนั้นผมจอดเรียงกันประมาณ3คันเลย นะครับคันนี้เป็นหนึ่งในคันที่เราแก้ไขน้ำดันแล้วก็เลขไมล์ตอนก่อนแก้ไขยังไม่แสนเลย นะครับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ลูกค้าไปใช้งานเนี่ยก็ระยะทางเนี่ยจากที่แก้ไขน้ำดันไปนะก็อยู่ประมาณสัก 6,000 กิโลเมตร นะครับ 6,000 กิโลเมตรเนี่ย ทำไมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วอ๋อลูกค้าเขายึดระยะเพราะว่า6เดือนเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับจากเดือน3มาถึงวันนี้เนี่ยมัน6เดือนโดยประมาณลูกค้าก็เลยมาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูมาดูตรงนี้กัน ให้ดูเลยก็ได้ป้ายน้ำมันยังอยู่เลย เนี่ยครับ ป้ายน้ำมันเนี่ยครับ 94,000 กว่ากิโลเมตรตอนนี้ 100,000 แสงบางนิดหนึ่ง100,000 กิโลเมตรกลมๆเห็นไหมครับวิ่งไปเนี่ย 6,000 กิโลนิดๆโดยประมาณ นะครับผมให้แอดมินหารไว้ให้แล้วนี่เผาเขม่าไปทั้งหมด28ครั้ง เฉลี่ยแล้วคันนี้เผาอยู่ที่230กิโลเมตรครับต่อการ regeneration 1 รอบก็จะเว้นไปอีก230โลเจอกันใหม่230โลเจอกันใหม่โดยประมาณถามว่าดีไหมโอ้อันนี้คือสอบผ่านแล้ว นะครับเพราะรถหลายๆคันเนี่ยไม่สามารถข้าม200ได้อันนี้อยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีแล้วสำหรับผมคือเรียกว่าดี นะครับตอนนี้เรามา recheck งานกันเลยว่าเอ๊ะทำกับ V9 Race Shop ไปเนี่ยงานดีจริงหรือเปล่า งานจบจริงไหมอันนี้ผมว่าก็เป็นการเช็คกลับที่ชัดเจนนะครับนะฮะเนี่ยครับ นะระยะทางล่าสุดเผาไป 15.88 กิโลเมตร นะครับกับค่า PM ในระบบ ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ 0.22 เองเห็นปะมี 0.07 0.01 แล้วก็ 0.22 เนี่ยชัดเจนนะครับลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยครับ 0.22 นะครับเผาไปแล้ว 15.88 กิโลเมตรเป็นตัวเลขที่ดีเลยครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องจะเห็นว่าเดินนิ่งๆเลยเห็นไหมครับ140 150 170คือแรงดันไม่ร่วง แบบนี้เนี่ยคือโอเคเลยแล้วก็เนี่ยน้ำมันเครื่องใช้มา 6,000 กิโลเมตรแล้ว หลายๆอย่างมันบอก เขาเรียกว่า สุขภาพแล้วกันของตัวเครื่องยนต์ได้นะความร้อนนี่80นิ่งๆเลยนะครับ นะฮะ หัวฉีด 0.3 0.2 0.3 0.0 โอ้อันนี้ออกมาดีเลย นะครับค่า PM ในระบบเนี่ย4เดี๋ยวนะขออภัยลิ้นปีกผีเสื้อ 4.3 เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อน เห็นไหมครับ3.5 3.1 ยังสะอาดอยู่ครับนี่ 2.7 ระบบคือสะอาดชัดเจนนะ โอเคนะครับปะเราไปลองกันต่อเพราะว่า ลูกค้าบอกว่าอยากให้ เช็คหน่อยว่า ช่วงล่างมีอะไรผิดปกติไหมแล้วก็เช็คระยะทั่วไปนะครับก็ทีมงานเช็คหมดแล้วก็ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเนอะก็คือผ่านนะครับ กรองแอร์กรองอากาศตัวดันสายพานอะไรต่างๆน้ำยาหล่อเย็นพัดลมหม้อน้ำแผงคอยร้อน ได้หมดเลยน้ำมันเบรกผ้าเบรกได้หมดเลยเหลืออยู่5มิลนะครับผ้าเบรกถ้า5มิลก็ใช้ยาวครับอีก1รอบถัดไป1รอบก็ยังได้แต่เราก็เช็คให้ทุกครั้งแหละครับที่เข้ามาเช็คระยะ อ่ะไปลองขับกันหน่อยเป็นยังไงบ้างเนอะเพราะว่า ตั้งแต่ ทำมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เหยียบเต็มๆหรอกเพราะในช่วง run-in 1,000 กิโลเมตรแรกเนี่ยที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็จะ ควบคุมรอบเครื่องยนต์อยู่ดี นะครับวันนี้10,000 โลละกดได้ละไหนขอลองหน่อยสิ ลูกค้าน่าจะจับมาผมไม่กดแล้วกันนะผมเอาโดยประมาณนะ อันนี้ 15.6 นะ3มีรถมาออกไปก่อนให้เขาไปก่อน ไปเลยครับ โอเค3 2ไป โอ้โห101แล้ว120แล้ว 130 140เนี่ยเช็ค153อ่ะ แรงกว่า standard ที่ควรเป็นอีกอ่ะ โหแรงจริง153เลยนะเมื่อกี้นะถ้าดูไม่ผิดนะ153แน่นอน เนี่ยให้เห็นเลย นะครับแล้วคันนี้เป็นตัว Gen 1เนอะคันเกียร์ขั้นบันไดขับ4แน่นอนให้ดูงานครับที่ออกจากร้านครับ เนอะเพราะว่ารถทำเสร็จเนี่ย ตั้งแต่ทำมาต้นปีเนี่ยเป็น step ใหม่หมด ของปีนี้นะครับ นะก็มีการปรับปรุงพัฒนาในส่วนของงานที่เราประกอบเครื่องต่างๆโดยพี่เก่งนะครับ SKTK Engineering ที่ดูคลิปกันไปหลายๆตอนนั่นแหละ นะครับว่าเอ้ยเราปรับปรุงพัฒนาตรงไหนได้แต่ถามว่าผมทำหรือปรับปรุงตรงไหนหรือเรามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย นะครับเราก็ทำในมุมของความทนทานดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ไม่ได้เน้นแรง นะครับแต่สิ่งที่แถมมาก็คือส่วนใหญ่มาอาจจะแรงตามมาด้วยแต่วัตถุประสงค์หลักในการ เขาเรียกว่าทำเพิ่มเติมแล้วกันอัปเกรดแล้วกันในส่วนของเช่นวาล์วบ่าวาล์วซิ่ง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ และการประกอบเครื่องเนี่ย clearance เนี่ย นะครับทำออกมาดีเนี่ยคุณดูดิเครื่องวิ่งดีเงียบลื่น เนี่ย ขับดีมาก นะครับ153 500 เมตรเนี่ย วัดกันเลยว่าแรงกว่ารถใหม่ๆอีกอะ รถใหม่ๆบางคันยังได้ไม่เท่านี้เลย นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอ่ะช่วงล่างลูกค้าบอกผมขับดู น้ำหนักได้นะ ไม่มีอะไรนะความตึงความอะไรพวงมาลัยได้ นะครับเฮ้ยดีเลยอ่ะดีเลย อ่ะเดี๋ยวลองขอเช็คนี่นิดนึง boost เทอร์โบ3 2 1ปั้ง boost ไม่เกินด้วย260กว่าปกติเลย พอละ นะครับไม่ต้องอะไรเยอะละ ความร้อน87ครับ สวยไหม86คันนี้ใส่วาล์วน้ำเปิดเร็วครับ เราก็ดูแลให้ทั้งหมดเท่าที่เราดูแลให้ได้ครับนะฮะในอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะอัปเกรดให้ลูกค้า happy มาก ผม ดีใจกับผลงานเลยเอ้ย คือมันได้ขนาดเนี้ย รถหลายๆคันที่ทำไปเนี่ยเห็นไหมคันนี้ทำไปเมื่อตอน ปีใหม่เนอะหลังปีใหม่ก็คือเดือน3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คันอื่นๆเคยอย่าง ของเฮีย ที่อยู่พระราม2อันนั้นผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้แล้วกันนะครับอันนั้นก็ได้ลองแต่จังหวะบางทีลูกค้าเข้ามาเช็คระยะเวลาค่อนข้างจำกัดก็ได้ถ่ายประมาณหนึ่ง นะครับนะ ก็จะมีหลายๆคันตอนนี้จะเริ่มไล่ได้อายุของเขาแล้วว่าหมื่นโลหมื่นโลหมื่นโล เดี๋ยวน่าจะมีคุณวสันต์อีกหนึ่งคันที่จะเข้ามานะครับที่เป็นดีลไล่ๆกัน อีกหนึ่งคัน ผมคุ้นๆมาคู่กันจะเป็นคันสีเทาดำนะแต่จำชื่อไม่ได้ขออภัย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีคลิปแบบนี้ให้รับชม นะครับพิสูจน์แล้วนะ ว่า งานประกอบเครื่องออกไปเป็นยังไง ขับดีจริงหรือเปล่า นะครับ ระยะเผาเขม่าดีจริงไหม นะครับ ก็คือเอาเป็นว่าไม่ตกสกอร์ ไม่ตก standard แน่นอนเนี่ยผลงานออกมาอย่างนี้ชัดเจนนะ เนี่ยแล้วครับชิลมาก คือถ้าเกิดยิ่งลูกค้ารถมีกำลัง แต่ไม่ได้ไปเพิ่ม boost เพิ่มอะไรแล้วเราขับแบบถนอมอ่ะมันก็จะอยู่ได้นานขึ้น ช่วงล่าง ความรู้สึก จะมีแบบ เสียงเหมือนเขย่าเขย่ามาจากด้านหลังอะ ข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่ได้ดังอะไรนะส่วนใหญ่ผมได้ยินมาจากข้างหลังเดี๋ยวต้องเช็คหางหลังว่ามีอะไรหลวมไหม เสียงมันเขย่าเขย่ากระพือกระพือนะครับ เดี๋ยวลองดูบูทหิ้วเฟืองท้ายด้วยคันนี้เป็นไงบ้าง แต่ระยะฟรีได้นะครับ อ๋อแล้วก็เบรกรู้สึกว่าอาจจะเมื่อกี้ยังไม่ร้อนแตะรอบแรกอาจจะแบบไม่ได้ดูดมากน้ำหนักแป้นเบรกแข็งไปนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวดูครับว่าถ้าเบรกเป็นยังไง อันนี้เหมือนมีเสียงมา ช่วงล่างข้างหน้าเนี่ยมีกุ๊กกักเบาๆนิดนึงนะ มีนะ เสียงเหมือนแหลกอะแต่มันนิดเดียวครับใช้ไปเลยครับไม่เป็นไรหรอกครับมันเพิ่งจะเป็นครับ นะฮะ มันเกิดขึ้นได้ครับแล้วต้องถนนแย่ๆแบบนี้จริงๆคือถ้าถนนปกติก็ไม่เป็น นะเพราะเมื่อกี้ไปลองซอยนู้นมันไม่ดังกุกกักขึ้นมา ซอยนี้อันนี้ซอยนี้คือถนนที่ยากจริงๆหมายถึงว่าบทโหดจริงๆนะ ด้านหลังเดี๋ยวลองเช็คยางกันฝุ่นดู กันฝุ่นโช้ค นะครับหางหลัง แล้วก็เช็ค บูทหิ้วเฟืองท้ายหน่อยว่าสภาพเป็นยังไง เนี่ยเสียงแหลก จะมีกกกักกกกักแต่ที่พูดมาทั้งหมดขับได้ปลอดภัยหมดเลย นะครับมันเป็นแค่เรื่องความรำคาญ ก็โอเคเลยนะชัดเจนเลยนะคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตอนแล้วกันที่ได้เห็นแล้วกันว่าผลงานของ ทางร้านเนี่ยที่เราซ่อมแก้ไขน้ำดันให้ลูกค้าไปเนี่ย step ที่เราเปิดผ่าทั้งตัวทำทั้งตัวเนี่ย เราเช็คให้หมด นะครับคราวนี้น่าจะมีเปลี่ยนแหวนด้วยถ้าผมจำไม่ผิด นะครับตีปอกจำไม่ได้แต่มีเปลี่ยนแหวนแน่ๆ นะครับแล้วก็เหมือนจะมีเปลี่ยนชาร์ปด้วยนะคันนี้คุณว่าชาร์ปเป็นนิดนึงก็เลยแก้ไปด้วยนะครับจะให้เห็นภาพเลยนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะก็ลูกค้ามาเช็คระยะเดี๋ยวจากนี้ให้ช่างเขายกเช็คดูช่วงล่างว่ามีอะไรนะครับเป็นอีกหนึ่งตอนที่อยากฝากไว้ว่าให้เห็นว่าผลงานมันแตกต่างกันยังไงแล้วกันขอบพระคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปกับ V9 Race Shop นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
Amor.